เฮ้ยเด็กๆนี่อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยตุ๊กแก น่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ดี ตายแล้วพี่ดีพี่ดีเผลอไปยิง
ใช่
ตุ๊กแกเหรอลูก พี่ดีเผลอไปยิงตุ๊กแกเหรอ
ใช่ หนูดีมันด้วยจ้า
ว้าวพี่ดีโอ้โหพี่ดีวันนี้ได้อะไรมาคะเนี่ย ไฟฉายนี่เป็นไฟฉายขยายส่วนใช่ไหมที่เราได้มาใหม่ๆเลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่ ใช่
โอ้โหเราจะขยายอะไรบ้างนะวันนี้พี่ดีแต่พี่ดีต้องระวังนะอย่าไปขยายอะไรนะที่เป็นสัตว์อันตรายนะเดี๋ยวมันจะตัวใหญ่แล้วเราจะวิ่งหนีไม่ทันนะเข้าใจไหม อ๋อไปเราไปสำรวจบริเวณบ้านเราดีกว่าเร็ว
ไม่เจอไม่ยังไม่เยอะเยอะ
เฮ้ยเด็กๆนี่อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยตุ๊กแก น่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ยพี่ดี เฮ้ยพี่ดีน่ากลัวมากเลยอ่ะตุ๊กแก เฮ้ยพี่ดี ตายแล้วพี่ดีพี่ดีเผลอไป
ใช่
ยิง ตุ๊กแกเหรอลูก พี่ดีเผลอไปยิงตุ๊กแกเหรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้วตุ๊กแกมันใหญ่ขึ้นแล้วว่ะใช่ไหม
ใหญ่มาก
เฮ้ยเราวิ่งไปหลบเลยเร็วเร็วหลบเร็วหลบหลบหลบที่รถก่อนเร็วเร็ว หลบตรงนี้ก่อน อ่ะพี่ดีหลบลงเร็วลูก ตุ๊กแกมันออกมาอาละวาดแล้วว่ะ เราจะทำยังไงดีพี่ดีน้องนาย
ย่อส่วนให้มันเล็กลง
ไม่ได้ไฟฉายตัวนี้มันเป็นไฟฉายขยายไม่มีไฟฉายย่อส่วนให้มันเล็กลงนะ
อ๋อ ให้น้องนายกลายเป็นยักษ์เขียวน้องนายเป็นยักษ์เขียว
เฮ้ยใช่มันมีคิดออกแล้วน้องนายอ่ะแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวได้ใช่ไหมจะได้ไปต่อสู้กับตุ๊กแกยักษ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เฮ้ยดีเลยน้องนายต้องมาช่วยแล้วแหละวันนี้ได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
โอเคไปเลยน้องนายเป็นยักษ์เขียวเลยน้องนายแปลงร่างเลยครับ
กา
ว้าวพี่ดี โอ้โห พี่ดีน้องไนล์เก่งจังเลยอ่ะ ดูสิช่วยเราออกจากตุ๊กแกได้แล้ว ตุ๊กแกกลายเป็นตัวเล็กแล้ว เย้